มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู
ตำตีนไก่
โอเค ไปทำกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วเฮาจะใส่ไก่ลงไปค่ะทุกคนค่ะ ตามปิดฝาเลย โอเค แล้วก็รอจนไก่เปื่อยค่ะทุกคน รอประมาณครึ่งชั่วโมงอะ ตีนไก่ของเฮาเปื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิตักขึ้นมาพักไว้ก่อนจ้า มีแต่ตีนใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน นี่ ใส่จับ โอ้ my god ใหญ่มากเลยดู อือหือ ขั้นตอนต่อไปเฮาสิมาลวก
เส้นแก้ว
โอเค ลวกลงนะ อ่า คนเลจักหน่อยนึง คนเลเลย เออ สักแป๊บนึงค่ะ เสร็จแล้วจ้า เส้นแก้วของเฮา เอาแค่พอกึดๆค่ะ มาค่ะ ทุกคน เฮาสิมาตำกันแล้วค่ะ มีพริกสด พริกแห้ง แล้วก็กระเทียมค่ะ อ่ะ ตำเลย ตำแห้งๆ ตำแห้งๆเลย <laughs> ถ้ากระตำบักพริกให้มาแหลกซะก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เราก็จะใส่ผงนัวลงไปเลยนะจ๊ะ ประมาณนี้ก่อนค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาล น้ำตาลเอาแค่นี้ก่อน อีกนิดนึง <laughs> อีกนิดนึงนะคะ สูตรไม่ซ้ำ เอ้ย อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ แล้วเราก็สิมาปาดมะเขือเทศใส่ค่ะ ตังหยิบมะเขือเทศให้เอื้อย มา อีกหน่อยนึงเลย หยิบมาเลย หยิบมา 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 <laughs> โอเค แล้วก็ตังเอามะขามเปียกมาใส่ เทใส่เลย อ่า มะขามเปียกมาใส่เลย เทใส่เลย โอเซ เอาบ่ออกบ่ เอามือแค่ออก เออ เออ <laughs> โอเคค่ะ เราก็สิมาใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา อ่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าวันนี้ตำเยอะนะจ๊ะ ถ้ากระสิมาใส่น้ำปลาแดกค่ะ น้ำปลาร้า เดี๋ยวขออนุญาตตวงสักนิดนึงก่อน น้ำปลาร้าตัวนี้อร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่เค็มด้วยนะ แบบว่านัวๆ ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ให้ใส่น้ำกระเทียมดอง เพื่อเพิ่มความนัวเหมือนกันนะคะ มันจะออกรสเปรี้ยวหวานนิดนึงนะจ๊ะ นะ นิดนึงอ่ะ โอเค แล้วเราก็จะมายั่วๆเลย ทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน ทุกคนค่ะ แมวขออนุญาตเปลี่ยนภาชนะเด้อ เพราะว่าครกมันเล็กเกินไปนะทุกคนนะ แมวก็เลยจะเอามาคลุกใส่นี่นะคะทุกคนค่ะ นี่ ตาลงไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะ ตังเอาใส่ ใส่เลย หมดใส่หมดเลย โอเซ คลุกเคล้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ เป็นส้มตำแบบใหม่ <laughs> คลุกเคล้าเลยนะจ๊ะ ให้มันพอเข้ากันค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมเนาะ ขอชิมตีนไก่เดี๋ยวปะ ขอชิมตีนไก่ได้ไหม ได้เนาะ ได้ปะ โอเค ขอชิมนะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาต อือหือ อร่อยมากค่ะ